ครับมากินข้าวเย็นด้วยกันครับกับ ไส้หมู แล้วก็ ก้อยวัว ก้อยวัวแล้วก็เอาไปคั่วให้สุก ไส้ ย่าง ชิ้นใหญ่นะครับ ใช้มีด เล่มใหญ่สับเลยนะครับ ตอนนี้ก็กินแบบ สดๆนะครับ ไม่ใช่ของดิบนะครับของสุก สด สุกแล้วครับ อืม เพิ่งนำขึ้นมาจากเตา ร้อนๆนะครับ ถ้าหากว่ากินร้อนๆแบบนี้ก็ อร่อยนะครับ กินกับข้าวกินกับข้าวนะครับ กินกับข้าวนะครับ อืม อร่อยมากครับ เดี๋ยว ครับ แล้วตรงนี้ไปนำไปย่างใหม่ อันนี้เกลี่ยมแล้วนะครับ อืมอร่อยมากครับ ชิ้นใหญ่ไปนะครับ ตัดชิ้นเล็กหน่อยนะครับเพราะว่าชิ้นใหญ่ เข้าปากไม่ไหวนะครับ ชิ้นใหญ่เข้าปาก ไม่ได้นะครับ โอ้ อืม อืม